จีนซุ่มไม่เงียบจัดซ้อมรบรอบเกาะไต้หวันอีกครั้ง เปิดศักราชใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก พร้อมแอบส่งกองเรือบรรทุกเครื่องบินเข้าใกล้เกาะกวมของสหรัฐ และเตรียมนำเรือบรรทุกเครื่องบินฟู่เจียน ทดสอบการเดินเรือจริงในทะเล พร้อมเตรียมนำเข้าประจำการน่านน้ำใกล้เกาะไต้หวัน ที่ปีนี้จะเป็นสมรภูมิสายล่อฟ้าของศึกยักษ์ชนยักษ์ ระหว่างสหรัฐและจีน ประเด็นทั้งหมดนี้เป็นอย่างไร วันนี้นำมาติดตามกันครับกองทัพจีนจัดซ้อมรบรอบเกาะไต้หวันตั้งแต่ต้นปี ท่ามกลางอุณหภูมิในสมรภูมิสงครามการค้ากับสหรัฐ โดยการซ้อมรบครั้งนี้มุ่งเน้นไปที่การโจมตีทางบกและทางทะเล ซึ่งเป็นการซ้อมรบครั้งที่สองในเวลาไม่ถึงเดือนของกองทัพจีน ทั้งนี้กองบัญชาการตะวันออกของกองทัพปลดปล่อยประชาชนจีน หรือ พี แอล เอ ออกแถลงการว่ากองทัพได้จัดการลาดตระเวนทำการซ้อมรบเหนือน่านน้ำและน่านฟ้ารอบเกาะไต้หวันโดยมีวัตถุประสงค์ทดสอบความสามารถในการซ้อมรบร่วม และตอบโต้การกระทำเชิงยั่วยุจากกองกำลังภายนอก รวมถึงกองกำลังแบ่งแยกดินแดนของไต้หวันอย่างเด็ดขาด ซึ่งการซ้อมรบลักษณะนี้เป็นแบบเดียวกันกับช่วงปลายเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยไต้หวันระบุว่ามีเครื่องบินรบ สี่สิบสาม ลำของจีน ได้ลุกล้ำข้ามเขตเส้นแบ่งกึ่งกลางช่องแคบไต้หวัน ซึ่งเป็นแนวกันชนอย่างไม่เป็นทางการของทั้งสองฝ่าย โดยจีนไม่เคยละวางการใช้กำลังเพื่อยึดครองดินแดนแห่งนี้ โดยได้ใช้ปฏิบัติการทางทหารเป็นประจำในน่านน้ำและน่านฟ้าใกล้กับไต้หวันในช่วง สาม ปีที่ผ่านมา ขณะที่แบบจำลองสงครามที่จัดทำโดยสถาบันวิจัยแห่งหนึ่งของสหรัฐชี้ว่า หากจีนใช้กำลังเข้าควบคุมไต้หวันในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะไม่ประสบผลสำเร็จ แต่กองทัพไทเป สหรัฐ และญี่ปุ่นก็ต้องชดใช้ราคาที่แพงด้วยเช่นเดียวกัน โดยศูนย์ยุทธศาสตร์และการศึกษานานาชาติ เผยแพร่รายงานที่ใช้ชื่อว่า The First Battle of the Next War คาดการณ์ว่าสหรัฐจะสูญเสียเรือบรรทุกเครื่องบินอย่างน้อยสองลำ และทหารอเมริกันอีก สามพันสองร้อย นาย โดยจะเสียชีวิตในช่วงเวลา สาม สัปดาห์ของการสู้รบ ซึ่งแบบจำลองดำเนินการถึง ยี่สิบสี่ รอบ พบว่าไต้หวันอยู่รอดในฐานะเขตปกครองตนเองได้เกือบทุกกรณี แต่มันก่อความเสียหายอย่างหนักกับทุกฝ่าย โดยเฉพาะสหรัฐและญี่ปุ่น ที่จะมีการสูญเสียเรือหลายสิบลำ อากาศยานหลายร้อยลำ และกำลังพลหลายพันนาย ส่วนกองทัพเรือจีนจะเผชิญกับโกลาหลและปักกิ่งอาจต้องสูญเสียกำลังพลมากถึง หนึ่งหมื่น นาย อากาศยาน หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ลำ และเรือสำคัญสำคัญอย่างน้อย หนึ่งร้อยสามสิบแปด ลำ ขณะเดียวกัน ระดับขีดความสามารถของกองทัพไต้หวันจะลดลงอย่างรุนแรง และจะเหลือศักยภาพปกป้องเกาะไต้หวันโดยปราศจากไฟฟ้าและบริการขั้นพื้นฐาน ส่วนญี่ปุ่นอาจจะสูญเสียเครื่องบินรบราว หนึ่งร้อย ลำ และเรือรบอีก ยี่สิบหก ลำ ขณะที่ฐานทัพของสหรัฐในดินแดนของพวกเขาต้องตกอยู่ภายใต้การโจมตีจากจีน โดยศูนย์ยุทธศาสตร์และการศึกษานานาชาติ ระบุว่าสงครามดังกล่าวเป็นสิ่งที่สามารถหลีกเลี่ยงได้ โดยเน้นการที่ปักกิ่งอาจเลือกใช้ยุทธศาสตร์โดดเดี่ยวทางการทูตและบีบบังคับทางเศรษฐกิจแทน ท่ามกลางกรอบความคิดของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงแห่งจีน ที่เคยระบุว่าเป้าหมายของปักกิ่งคือการรวมชาติกับไต้หวันอย่างสันติ แต่ไม่ตัดความเป็นไปได้ในการใช้กำลัง รายงานดังกล่าวสรุปว่าแม้สหรัฐอาจได้รับชัยชนะในไต้หวัน แต่มันอาจจะเป็นชัยชนะแบบได้ไม่คุ้มเสีย อเมริกาจะจบลงด้วยความทุกข์ทรมานอย่างยาวนาน กว่าการเป็นฝ่ายแพ้อย่างจีนด้วยซ้ำ ขณะที่อีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจ คือเรือบรรทุกเครื่องบินเหลียวหนิง และกองเรือติดตาม ที่อยู่ระหว่างการปฏิบัติภารกิจลาดตระเวน และซ้อมรบในแถบแปซิฟิกตะวันตก มาตั้งแต่เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า ซึ่งเป็นห้วงเดียวกันกับที่จีน ปฏิบัติการซ้อมรบรอบเกาะไต้หวัน และล่าสุดกองเรือบรรทุกเครื่องบินเหลียวหนิง ถูกพบเห็นอยู่ไม่ไกลจากเกาะกวม ดินแดนของสหรัฐ เมื่อวันที่ เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขณะที่ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา จีนได้ขยายการเดินเรือเข้าไปในหลายน่านน้ำ รวมถึงมหาสมุทรอินเดีย แปซิฟิกตะวันตก และบริเวณชายฝั่งแอฟริกา นอกจากนี้ จีนยังได้ร่วมมือกับกัมพูชา ขยายโครงการต่อเติมฐานทัพเรือเรียม ที่เมืองสีหนุวิล ในบริเวณอ่าวไทย เพื่อใช้เป็นฐานบัญชาการทางทะเล ในน่านน้ำกลุ่มอาเซียน ถือเป็นการเตรียมความพร้อมด้านยุทธศาสตร์ความมั่นคงของจีน โดยเฉพาะทางบก ผ่านโครงการหนึ่งแถบหนึ่งเส้นทาง รถไฟเชื่อมได้หลายประเทศ เพื่อกระจายสินค้าและทำการค้าขาย แต่เมื่อเกิดภาวะสงคราม เส้นทางรถไฟทั้งหมด คือเส้นทางขนส่งกำลังพล อาวุธ และยุทโธปกรณ์ของจีนที่สำคัญ ในทุกพื้นที่การรบ ขณะที่ทางเรือ จีนมีเรือบรรทุกเครื่องบินสามลำ ที่พร้อมเป็นฐานบัญชาการรบทางอากาศและทางทะเลได้พร้อมๆกัน นอกจากนี้เรือบรรทุกเครื่องบินฟู่เจียน มีกำหนดทดสอบจะเดินเรือจริง ในทะเลภายในปีนี้ ภายหลังการเปิดตัวเรือฟู่เจียนจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ ที่อู่ต่อเรือเจียงหนาน ในนครเซี่ยงไฮ้ เมื่อเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยเป็นส่วนหนึ่งของการบรรลุเป้าหมายการนำพาจีนสู่มหาอำนาจโลก จากการประกาศโดยประธานาธิบดีสีจิ้นผิงผู้นำจีน ที่ย้ำว่าภายในปี สองพันห้าร้อยเก้าสิบสอง จีนจะต้องเป็นมหาอำนาจโลก ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงยังหยิบยกความสำเร็จของเรือฟู่เจียนมากล่าวในส่วนหนึ่งของสารปีใหม่ สองพันห้าร้อยสิบหก ซึ่งทำให้ทางกองทัพจีนภาคภูมิใจเป็นอย่างมากด้านเฉียนซูหมินรองบัญชาการเรือฟู่เจียนซึ่งเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินลำที่สามของกองทัพจีนเปิดเผยว่าเรือฟู่เจียนตั้งชื่อตามมณฑลฟู่เจียนซึ่งตั้งอยู่ติดกับช่องแคบไต้หวันและเป็นที่ตั้งของกองบัญชาการภาคตะวันออกของกองทัพปลดปล่อยประชาชนจีน โดยเรือลำนี้มีระวางขับน้ำ แปดหมื่น ตันเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินลำที่สามของจีนต่อจากเรือซานตงที่ประจำการในปี สองพันห้าร้อยสิบสอง และเรือเหลียวหนิงที่จีนซื้อมาจากยูเครนเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด และนำมาปรับปรุงใหม่ ทางนี้เรือฟู่เจียนเป็นนวัตกรรมที่ทันสมัยที่สุดของจีนโดยมีลานจอดเครื่องบินแบบยาวติดตั้งระบบอาวุธทันสมัยรวมถึงระบบการปล่อยเครื่องบินไอพ่นด้วยพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้าซึ่งถือเป็นเทคโนโลยีล่าสุดทางการทหารของจีนในการส่งเครื่องบินรบออกไปปฏิบัติการได้อย่างรวดเร็วกว่าระบบรางหลีดส่งอากาศยานพลังไอน้ำแบบเก่าทำให้เป็นเรื่องที่ท้าทายการฝึกสอนของนักบิน ทั้งนี้การเปิดตัวเรือฟู่เจียนถือเป็นหลักไมล์สำคัญของกองทัพจีนเพราะแสดงให้เห็นว่าขณะนี้วิศวกรของจีนสามารถออกแบบและสร้างเรือรบที่ทันสมัยแบบต่างๆได้เองทั้งหมดรวมถึงเรือพิฆาตเรือรบ เรือขนาดกลางเรือสะเทินน้ำสะเทินบกและเรือบรรทุกเครื่องบินซึ่งถือเป็นประโยชน์มหาศาลต่อภาคอุตสาหกรรมการต่อเรือของจีนเองโดยปัจจุบันกองทัพจีนมีเรือประจำการทั้งหมด สามร้อยห้าสิบห้า ลำรวมทั้งเรือดำน้ำโดยสหรัฐคาดว่ากองทัพจีนจะมีเรือเพิ่มขึ้น สี่ร้อยยี่สิบ ลำภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และ สี่ร้อยหกสิบ ลำภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ในส่วนของเรือบรรทุกเครื่องบินจีนเป็นประเทศที่มีเรือบรรทุกเครื่องบินมากที่สุดเป็นอันดับสองของโลกรองจากสหรัฐที่มีทั้งหมด สิบเอ็ด ลำขณะที่อังกฤษตามมาเป็นอันดับที่สามมีเรือบรรทุกเครื่องบินสองลำ อย่างไรก็ตามศักยภาพของกองทัพจีนนั้นยังห่างไกลกับกองทัพเรือสหรัฐอย่างมากเนื่องจากอเมริกามีเรือบรรทุกเครื่องบินหลายลำแต่ในบรรดาเรือบรรทุกเครื่องบินของสหรัฐที่เข้าประจำการ มีเรือ ยู เอส เอส เจอรัลด์ อาร์ ฟอร์ดเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินที่ทันสมัยที่สุดของสหรัฐมีอากาศยานประจำการหลากหลายเช่น เอฟ สามสิบห้า ซี Lightning ทู บินขับไล่ยุคที่ห้าอันโด่งดัง รวมถึง เอฟ สิบแปด Super Hornet เครื่องบินขับไล่มาตรฐานบนเรือบรรทุกเครื่องบินนอกจากนี้ยังมีเครื่องบินเตือนภัยประจำเรือตลอดจนเฮลิคอปเตอร์ มีระวางขับน้ำกว่า หนึ่งแสน ตันขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ปฏิกรณ์นิวเคลียร์ ถือเป็นการเริ่มต้นสัญญาณของสงครามการค้าระหว่างจีนและสหรัฐที่ส่อเค้ารุนแรงมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะในสมรภูมิชิปในอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์ทำให้การแข่งขันทางธุรกิจที่ดุเดือดนำมาซึ่งการเร่งเตรียมความพร้อมในทางทหารที่ต้องให้ความมั่นใจว่ามีอำนาจต่อรองของทั้งสองฝ่ายไม่ว่าจะสหรัฐหรือแม้แต่จีนผู้ขอท้าเป็นผู้นำโลกแข่งกับสหรัฐตัวจริง